สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TerNasiR ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปตามหาบทเพลง shamisen ในเกม Ghost of Yōtei กันนะครับผม ซึ่งบทเพลงเหล่านี้เนี่ยจะสามารถนำทางคุณไปหาสถานที่ต่างๆได้นะฮะ โอเคครับผมเราไปเริ่มกันเลย สำหรับที่แรกนะครับผมก็จะเป็นสวนหย่อมของอาจารย์เฮจิโร่นะฮะ
この庭園、無事だったのか。
ซึ่งมันจะเป็นส่วนหนึ่งของ part รำลึกความหลังนะครับผม
ある年の春、お母がいおりの隣に花の苗を植えた。思い出した。お母に呼ばれて手伝ったんだ。
ให้เรารำลึกความหลังในส่วนนี้ให้ครบทั้งสามจุดนะฮะ
もう行っていいけ？
竹ん手入れは終わったんけ？さあ、竹を切ってこう。
どうせまた伸びるらに。
その前に丘の上に植えケールだ。
そもそもどういでこんな庭作るで。
故郷を思い出すため、こういう庭は本土にたくさんあっただよ。
よし、終わり。
ってすごいじゃん。さすが俺の子、竹を切る天才すら。
おか。
<laughs>
笑い声に魅力があって、庭の門で商人を迎える役目だった。
魚の卵ぬめぬめ。
触っちゃダメさ。壺を水の中へ置くだけでいい。こう、卵を池に放しに行かだ。
いいけ？卵から生まれたら泳いで出てくるだけでいいだよ。俺のコン覚えててくれるらか？
会いに来てやれし、一緒に大きくなりゃいいら。
しばらく見ねえうちに立派に育ったな。その次の日、お母と一緒に苗木を植えたんだった。
妙な気分さ、お庭が出来上がるなんて。
うん、平次郎師匠がもう苗木を植えていいってさ。
そうだな、最後の一仕事だ。
恋しくなるけ、本土のこと。
atsu、おまんのすぐ後ろにいるぞ。
平次郎師匠。
母上のためにも。
และหลังจากที่ครบทั้งสามจุดแล้ว เราก็จะได้เจอกับอาจารย์เฮจิโร่ครับผม
歌を紡ぐこと。
และในการทำภารกิจของซามิเซ็งเนี่ย ถ้าเราทำครบตามเงื่อนไขนะฮะ ก็จะเป็นการอัปเกรดเครื่องรางของแม่ ที่เราได้รับมาจากศาลเจ้าภูเขา Yotei นะฮะ จุดต่อไปก็อยู่ที่บริเวณแผนที่ที่ราบอิชิการินะครับผม ซึ่งเราจะสามารถสังเกตได้จากว่าวที่ลอยอยู่นะครับผม
心が崩れてしまう。お母の言葉。
โอเค ไปกันต่อจุดต่อไป สำหรับจุดนี้เนี่ยจะอยู่ที่ค่ายพักนักดนตรีนะฮะ ซึ่งเราจะต้องทำการบริจาคเงินเล็กน้อยนะครับผมเพื่อทำการเริ่ม quest ฝึกเพลงซามิเซ็ง
銭をいくらか恵んでくれんか。
ほら。
ありがたい、ご親切に。shamisen を持っているのだな。音色を聞かせてくれ。ぜひ弾いてほしい。
แล้วก็ให้เราเล่นซามิเซ็งให้เขาฟังนะฮะ
なんと美しい。力を貸してほしいことがある。こっちへ。誰に教わった？
母だ。
新たな曲を作っているのだが、なかなか手こずってな。
思いつかない時もある。
火を焚いてくれんか。
もせばいい。どんなやつだった？
あいつは勇ましくあったが、向こう水だった。心を見透かされたようだ。
最後の節に望みを添えた。
これで諦めずにいられる。今の曲、旅の友にしてくれ。
ありがたい。友にまた会えるといいな。
ต่อไปจุดนี้ก็จะเป็นค่ายพักนักดนตรีเช่นกันนะฮะ ให้เราคุยกับนักดนตรีชาวไอนุนะครับผม
ウンナヘカッケマ、手を貸してくれないか。やいらいけれ。
เขาจะให้เราไปหาหินก้อนหนึ่งบนภูเขานะครับผม ก็สำหรับตำแหน่งหินก้อนนั้นก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะฮะ สามารถตามผมมาได้เลย
アイヌのトンコリ引きが言ってた池だな。ここにある石を拾えばいいはずだ。
เมื่อได้รับหินมาแล้วนะฮะ ให้เราไปส่ง quest กับชาวไอนุคนเดิม
この石でいいの？ひとまず戻ってあいつに見せよう。
池にたどり着けたか？石は？
ああ、だが普通の石だぞ。
お前によく似合いそうだ。
พอจบแล้วนะครับผม เราจะยังไม่ได้บทเพลงใหม่นะฮะ เราจะต้องไปเจอกับเขาอีกทีบริเวณจุดนี้นะฮะ
やはりダメだ。うまくいかない。
どうした？
おう、来てくれたのか。
たゆたう流れのように。
本当だ。弾くと言葉が湧いてくる。
コタンには戻れそうなのか？
待つしかない。胸の内を聞いてくれたこと、礼を言うよ。
苦しみは俺にもわかる。
俺はニタンカシパと呼ばれてる。そう呼んでくれ、お前も。
共に弾けてよかった、ニタンカシパ。許しが訪れるといいな。
俺は吠えられない。だが shamisen でなら。
สำหรับบทเพลงแห่งหมาป่านะครับผม เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราทำ quest รังหมาป่าครบทั้ง สี่ จุดนะครับผม ซึ่งสำหรับตำแหน่งรังหมาป่าเนี่ย ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ และผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะฮะ ซึ่งความสามารถของบทเพลงนี้จะไม่ใช่แค่ใช้ตามหารังหมาป่าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม มันยังสามารถใช้เรียกหมาป่าเข้ามาช่วยเราสู้ได้อีกด้วย และสุดท้ายจะเป็นบทเพลงแห่งศาลเจ้านะฮะ เราจะได้จากการที่ในระหว่างการเดินทางทั่วทั้ง ezo และทำการตั้งแคมป์มันจะสุ่ม เอ็น พี ซี คนแปลกหน้ามาหาเราใช่ไหมฮะ
弾き手なのですね。
ซึ่งมันก็จะมีโอกาสสุ่มเจอ เอ็น พี ซี คนนี้ที่จะทำให้เราสามารถได้รับบทเพลงแห่งศาลเจ้าได้นะครับ
shamisen をお弾きに？
時にはな。
弾いてはみたいと思っていましたが。
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และสามารถคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้เลยนะครับผม ผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย